วันนี้เราก็มาอยู่กับ จี แอล เอส ที่ได้ทำการแต่งกลายเป็นชุดแต่ง Maybach นะครับผมจากที่มีคอมเมนต์เข้ามาอย่างถล่มทลายจากที่โพสต์แรกนะครับเป็นรถคันสีดำ จี แอล เอส เหมือนกันนะครับผมที่ได้ทำการแต่งเป็น Maybach นะครับก็มีคอมเมนต์เข้ามากันเยอะเลยว่ามีรุ่นไหนสามารถทำได้บ้างคุณลูกค้าสนใจที่จะแต่งเป็น Maybach นะครับก็ลองแจ้งรุ่นของลูกค้าเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยว่าอยากจะแต่งเป็นตัวนี้สามารถทำได้หรือไม่นะครับผมแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกของ จี แอล เอส รุ่นนี้กันก่อนเลยนะครับว่าจะแต่งเป็น Maybach เนี่ยต้อง modify ส่วนไหนบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับมาชมในส่วนของ front bumper หรือกันชนหน้ากันก่อนเลยนะครับผมเห็นถึงความพรีเมียมที่มากขึ้นมากกว่ากันชนเดิมๆนะครับก็จะเป็นชุดกระจังหน้าแล้วก็ชุดกันชนหน้านะครับผมส่วนตัวไฟนั้นเราจะใช้เป็นไฟของเดิมนะครับผมเราแวะมาชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมที่สามารถแต่งเพิ่มได้ใน จี แอล เอส นะครับผมและนี่ก็คือเบาะ วี ไอ พี นะครับผมที่เพิ่มความเป็น Luxury ให้กับรถของคุณที่มีความพรีเมียมนะครับผมแบ่งที่นั่งของคุณจากสามที่นั่งแบบปกติให้กลายเป็นสองที่นั่งที่มีความ private มากขึ้นนะครับผมให้ดูมีความเป็นนักธุรกิจมากขึ้นอ่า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 เป็นไงครับนั่งแบบเดียวๆหรือจะนั่งเป็นอีกท่านหนึ่งคู่กันก็ได้นะครับผมแล้วก็มาอยู่กันในส่วนของด้านหลังรถนะครับผมสิ่งที่เราได้ทำการแปลงไปก็คือชุดกันชนท้ายอันนี้นะครับผมที่มีความ add โครเมียมเพิ่มอีกแล้วนะครับให้มีความ luxury แล้วก็สวยงามในสไตล์ของ Maybach นะครับผมมาดูส่วนของปลายท่อสามารถชมได้เลยว่าออกมาสวยขนาดไหนนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะแปลงรถของท่านให้กลายเป็นชุดแต่ง Maybach ที่มีความ luxury สวยๆ แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์หรือทักมาใน inbox เพจ Euro House ไอ จี Euro House หรือว่า ไลน์ แอดของเราได้เลยนะครับผมถ้าลูกค้าอยากเห็นผลงานการแปลงจากรุ่นไหนข้ามรุ่นเป็นรุ่นไหนหรือว่าทำการ modify ให้รุ่นเก่ากลายเป็นโฉมใหม่สามารถคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจัดให้ครับ